ตัดต่อเอาเนาะ ไม่เดียวเลย
มาเด้อครับพี่น้องอาหารเที่ยง ผัดกบ
ต้องพาซื้อเฮ็ดไปนั่งอีกปึ๊บใส่ถุงกบมา เออ
เป็นตาแซ่บหอมหอมห่วยๆขึ้นไปฮอดเทิง
กบค่ะ เอาไปปล่อย ปล่อยอะไรไปกิน
เบิ่งหน้าเชฟครับผม
เทใส่กระทะนะ เทใส่กระทะปึ๊บข้าวหนึ่งข้าวเป็นจาน
ใส่ครับใส่ใส่ไอ้ ตัวเป็นๆนี่บ่ครับ ฝนตกเมื่อคืนนี่พี่น้อง เบิ่งครับพี่ มีตกใหญ่ โอ้ยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ ตอนไปจับเมื่อคืนนี้ มีฮอดต้มอึ่งครับ
ทอดทอดทอดกบก่อนกบกบกบทอดกระเทียมกระเทียม
เนี่ย
อึ่งเป็นโตเลยครับพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
เส้นหนาบ่ได้แข็งเบิดว่ะ
มันมีไข่อยู่บ่นี่ครับอึ่งนี่ครับ
กินมึงว่ายังบุกิน
เดี๋ยวเขา
เป็นตาแซ่บบ่ครับ
เอาตักไปแดกเข้าไป
มื้อนี้อยู่ร่มบักมี่คือเก่าครับ ใต้กกบักมี่คือเก่าครับอยู่กับไอ้สำ
ต่อคนนี้
เฝ้าต้นบักมี่กับต้นบักม่วงครับ
เยี่ยม
<laughs>
หาเพียงผัดกบ
เบิ่งสถานที่ครับเบิ่งครัวนะครับ
เป็นสวยดิ
เป็นตาแซ่บบ่ครับเบิ่งครัวนะครับ เบิ่งหนุ่มๆนะครับผม เชฟกระทะเหล็กนะครับ กระทะเหล็กดำ <laughs> นี่แหละครับบ้านๆนะครับ บ่ต้องอิหยังมากมายนะครับ
เนี่ย
มาครับแซ่บๆนำกันครับ